ทีเอาอะไรดีโอ้เขาว่าเหรียญอีกแล้วอ้าวหาให้เจอนะเหรียญนะ เขาว่าเหรียญที่ชอบเปิดบ่อยมากเปิดเป็นสิบรอบแล้วแต่ยังไม่เจอสักที เพราะว่าเธอไม่จำไง เธอต้องจำดิว่าอันไหนมันอะไรอะไรอะไรนี่ เฮ้ย เจออะไรพอดีเลย
เหรีย
เหรียญรูปเหรียญพอดีเลยแจ็คพอตแตกโอเคเสียบไว้ครับที
ญ จะ
เออนี่แหละได้คู่แล้วอ้าวมารับครับผม
โอ้ ยจนกว่าจะเจอ
เออในที่สุดก็เจอนะฮะเหรียญอ่ะไปเสียบไปเลยนี่เอ้าเชิญครับพี่คอปเตอร์มา
เออ เตอร์โอ้
อ่าคอปเตอร์อะไรดิ
ตายแล้ว
คำว่าอะไรครับ คำว่าอะไรครับ ห่านอ้าว เมื่อกี้เจอรูปห่านแล้วเมื่อกี้เจอรูปห่านแล้วเอ้าจะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ห้ามบอก
อืม เอ้ยรูปอะไรอ่ะ
บอล
บอลไม่ใช่ปิดไว้เหมือนเดิม เฮ้ยรูปลูกบอลนะรูปลูกบอลนะ ตอนนี้ไตตันเริ่มรู้ละมาไตตันเชิญ เฮ้ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนมาเร็วมาเร็ว
โอ้ย
เทียนโอ้ คำว่าเทียนอ้าวอยู่ตรงไหนละเทียนเมื่อกี้
เทียน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เพื่อนเปิดแล้วใช่ไหม
เทียนเทียน
เฮ้ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยใช่ไหม รูปอะไรครับอ้าวคำว่าคำว่า
ห้า
ห่านเออบทใจแหมเลวเอาปิดไว้ โหเพื่อนหลายคนเซ็งเลยใช่ไหมเฮ้ยมันรู้อยู่แล้วอะคำว่าเทียนมันอยู่ตรงไหนอะกูยังจำได้เลยนะว่ารูปเทียนมันอยู่ตรงไหนเอ้าคนต่อไปเชิญ
จำ ไหน ต้องบน
ทับทิมไปจ้ะ อะไรเอ่ย
เทียน
เทียนเอาละอ้าวคำเดิมของไตตันเลยนะฮะแสดงว่าถ้าพิมพ์รู้แล้วว่ารูปเทียนอยู่ไหนนะ อ่าเปิดมาดูดิใช่ไหมถูกต้องอ่ารูปเทียนผู้หญิงได้ไปอีกแล้วนะจ๊ะมาเอาเลยจ้า อ่า อะไรไปนะคะ จ้ะ นะคนต่อไปก้าวเชิญมา โอ้โห คำว่าอะไรก้าวอะไรอ่ะเอารูปห่านเฮ้ยเมื่อกี้ก็เจอคำว่าห่านนะ ห่านอยู่ไหนนะจำได้ไหม
อยู่ข้าง
โอ้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหม อ่านว่าอะไรก้าว
ห้า
ถูกต้องอ่าผู้ชายได้ไปครองแล้วครับคำว่าห่านนะครับผมอ่า เอาไปเลยครับนี่ต่อไปเชิญพี่ภูมิมา
เหลือสองอัน
เออเหลืออีกแค่
สอง
เอ้าเหลือข้อสุดท้ายสบายบือเลยสิพี่ภูมิเอาเปิด ชึบชึบเปิดเปิดกับภูมิเปิดกับภูมิ
ไหน ไหน
เปิดกับภูมิเปิดนั่นนะ
มันหลีมันแน่
โอ้เนาะพี่ภูมินี่เออเออเปื่อนกูซารุ่นอ้าวเออถูกเออนั่นเด้อ
โอ้ ย เอ๊ะ
เออเออวางตรงไหนสอดตรงไหนโหแล้วจะไปวางอะไรของคนอื่นทำไมอ่ะ เอออ๋อโอเคถูกต้องอ่ะเออเอางงงงไปแล้วเอาเออเอออ่ะโอเคอ่ะเอาอีกอันนึง เออคำว่าอะไรพี่ภูมิอ่านเป็นไหมบอใบไม้สระอลอลิงสะกดให้ฟังหน่อย
บอ บอบอล
บออ เอาใหม่เอาใหม่
บอ อลอบอ
เออบออลอบอลครับอ้าวเพื่อนๆสะกดครับ
บอ
เออถูกต้องอ่าโอเค